ฝนตกอีกแล้ว ลงเต็มหมวกน้อย กบเขียดเต้นต้อยละฟอนเตอฟอนตะละลันลมพัดตึงตึงละหน้าเจ้านอได้ขาดได้เขินละดินดำน้ำซุม ดินดำน้ำซุม พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาแต่ก็ปลูกลงหน้าละตัดหญ้าทางอุ่มเอาปั้นคันแท้
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีชิมจิวครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกวันนี้ติดตามผลกระทบจากพายุดีเฟรชชั่นวามกอในบ้านเรานะครับแม้จะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ก็ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับส่งผลดีต่อเกษตรกรมีน้ำเพาะปลูกขณะเดียวกันนะครับฝนที่ตกหนักก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลังเลยครับ นี่คือสภาพความเสียหายของโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำนะครับของนายถาวรเก้านพรัตน์ตั้งอยู่ที่หมู่เก้าบ้านแหลมนกตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานีนะครับ หลังเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงพัดถล่มและยังพบเก้าอี้และอุปกรณ์ทำประมงเสียหายเช่นกันนะครับรวมมูลค่านับแสนบาทนอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนอีกกว่าสิบหลังได้รับความเสียหายเช่นกันเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบานาประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาแจ้งความเสียหายเพื่อนำข้อมูลส่งไปยังจังหวัดเพื่อหาทางช่วยเหลือต่อไปนะครับส่วนฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในจังหวัดนครพนมทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ สิบสอง อำเภอรวม สิบเก้า แห่งมีน้ำเก็บสะสมเพิ่มขึ้นส่งผลดีต่อเกษตรกรมีน้ำเพียงพอใช้ในการเกษตรรวมถึงอุปโภคและบริโภคด้วยนะครับในช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ขณะที่ระดับน้ำโขงอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรห่างจากจุดวิกฤต สี่ เมตรทำให้ยังรองรับน้ำจากลำน้ำสาขาต่างๆได้อีกจำนวนมากแต่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงประกาศเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังครับขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีฝนตกลงมาร้อยละแปดสิบของพื้นที่เป็นผลดีกับนาข้าวของเกษตรกรที่ประสบภาวะฝนทิ้งช่วงขาดน้ำหล่อเลี้ยงกว่า สองแสน ไร่เริ่มกลับมาฟื้นตัวเกษตรกรบ้านโคกสะอาดตำบลอีสานอำเภอเมืองนะครับใช้โอกาสในช่วงที่ฝนตกลงมา ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นข้าวให้เจริญงอกงามพร้อมกำจัดวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมต้นข้าวด้วยเกษตรกรต่างหวังว่าหากมีฝนตกลงมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ปีนี้ได้ผลผลิตดีแต่หากไม่มีฝนตกลงมาหล่อเลี้ยงก็จะทำให้ข้าวเหี่ยวเฉานะครับปิดท้ายที่จังหวัดอุทัยธานีมีฝนตกหนักสุดเป็นครั้งแรกในปีนี้ทำให้อึ่งอ่างที่จำศีลมานานออกมาร้องระงมตามท้องทุ่งนาตามที่ดอนต่างๆเป็นจำนวนมากเลยนะครับกลายเป็นช่องทางหารายได้เสริมแก่ชาวบ้านโดยเฉพาะในเขตชนบทชาวบ้านออกไปตระเวนจับอึ่งอ่างตอนกลางคืนกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวได้คนละหลายกิโลกรัมส่งผลให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ฝนที่ตกลงมาก็มีทั้งผลดีและผลเสียกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ คุณผู้ชมครับส่วนการรื้อโพงพางตามมาตรการจัดระเบียบของคอสช.ล่าสุดชาวประมงโพงพางจังหวัดสตูลนะครับเริ่มรื้อถอนโพงพางแล้วเริ่มต้นเก้าร้อยปากครับ นายสะอาดหยีบีลังกำนันตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับนำลูกบ้านลงเรือสำรวจเพื่อเตรียมทำการรื้อถอนโพงพางหลังจากจังหวัดได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรื้อถอนโพงพางแล้วนะครับแม้สภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวยแต่ทางกำนันยืนยันว่าลูกบ้านที่ทำประมงโพงพางยินดีที่จะรื้อโพงพางตามนโยบายคอสอช. คนละหนึ่งปากก่อนนะครับส่วนชาวประมงโพงพางก็เปิดเผยว่าจำใจรื้อถอนโพงพางทั้งที่มีความกังวลถึงการเยียวยาว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างแม้ภาครัฐหลายคนและผู้นำชุมชนจะออกมายืนยันให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนชาวประมงส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านนะครับหาเช้ากินค่ำด้านนายประพันธ์ลีปายคุณประมงจังหวัดสตูลเข้าร่วมสังเกตการรื้อถอนโพงพางในพื้นที่ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลด้วยก็บอกว่านะครับหลังมีมติในที่ประชุมแต่ละพื้นที่ให้ในอำเภอเมืองอำเภอท่าแพอำเภอทุ่งว่าและอำเภอละงูจะมีการรื้อโพงพางกันเองนะครับจำนวนทั้งสิ้นเก้าร้อยปากและยังคงเหลืออีกเก้าร้อยปากจะมีการรื้อถอนภายหลังในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ส่วนมาตรการเยียวยาทางกรมประมงไม่มีนโยบายดังกล่าวนะครับแต่จะมีงบประมาณในส่วนอื่นเช่นกองทุนพัฒนาหมู่บ้านตำบลละห้าล้านบาทเข้ามาเยียวยาและปรับเปลี่ยนอาชีพให้ด้วยครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะมีการหาเงินมาเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประมงโพงพางที่จังหวัดสตูลนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดแพร่ครับหลายคนที่เคยเดินทางไปอาจเคยชิมลางสาดผลไม้ขึ้นชื่อของตำบลแม่ปานอำเภอลองนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับหาทานได้ยากมากขึ้นเพราะเกษตรกรในพื้นที่หันมาตัดต้นลางสาดทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็นำ พันธุ์ลองกองนั้นมาเสียบกิ่งแทนเนื่องจากประสบปัญหาลำต้นสูงเก็บเกี่ยวยากรวมไปถึงราคาถูกอีกด้วยครับ ต้นลางสาดสูงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับที่เกษตรกรตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับเริ่มตัดทิ้งแล้วเสียบกิ่งพันธุ์เป็นลองกองแทนเนื่องจากต้นมีอายุมากและลำต้นยังสูงลิบอีกด้วยนะครับทำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยากโดยราคาจ้างปีนต้นเก็บผลลางสาดอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทแต่ขายส่งได้กิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นทางด้านนายธรปัญญาแก้วเกษตรกรในพื้นที่ก็บอกว่าจากปัญหาลางสาดต้นเก่าสูงเก็บผลผลิตยากส่วนชาวสวน หลายรายจึงเริ่มตัดลำต้นลางสาดที่มีความสูงลงจากนั้นทำการเสียบกิ่งพันธุ์เป็นลองกองแทนนะครับเนื่องจากผู้บริโภคนิยมและมีราคาขายสูงกว่าจึงคาดว่าในอนาคตลางสาดจะมีปริมาณน้อยลงหรือค่อยๆหมดไปนะครับแต่ก็มีบางรายที่ยังคงปลูกลางสาดต่อไปปัจจุบันลางสาดของตำบลแม่ปานมีขายแค่ในพื้นที่เท่านั้นและตามตลาดในอำเภอครับ ก็เป็นวิถีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะปรับเปลี่ยนพืชพันธุ์ให้เหมาะและก็สร้างรายได้ให้กับตนเองนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับพาคุณผู้ชมไปลองลิ้มชิมรสข้าวเม่าพอกของวัดหาดมูลกระบือตำบลย่านขาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับที่มาตั้งร้านขายหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับจังหวัดพิษณุโลกในงานแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เปิดขายมาก็มียอดขายทะลุหนึ่งล้านบาทแล้วครับ นี่แหละครับร้านข้าวเม่าพอกของวัดหาดมูลกระบือตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับที่ต้องมาเปิดร้านทอดข้าวเม่าขายให้ชาวพิษณุโลกได้รับประทานขนมโบราณสุดแสนจะอร่อยเป็นประจำทุกปีเลยนะครับในงานแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานซึ่งปีนี้คณะผู้จัดจำหน่ายข้าวเม่าพอกวัดหาดมูลกระบือมาตั้งร้านจำหน่ายที่จังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาและจะขายถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับโดยทุกๆวันคณะกรรมการวัดหาดมูลกระบือก็จะแบ่งหน้าที่การทำงานตั้งแต่เช้ามืดเลยไล่ตั้งแต่แผนกปอกกล้วยไข่นะครับและนำกล้วยไข่มาพอกกับข้าวเม่าที่กวนผสมด้วยมะพร้าวน้ำตาลจากนั้นส่งมายังแผนกทอดกล้วยไข่และส่งต่อมายัง ฝ่ายทอดหน้าข้าวเม่าและฝ่ายจัดจำหน่ายต่อไปนะครับทางด้านนางประเทืองยูรมาศนะครับอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีคณะกรรมการวัดที่มาร่วมทำข้าวเม่าพอกที่สนามแข่งเรือพิษณุโลกก็เล่าว่าปีนี้นะครับขายมาสามวัดแล้วมาถึงวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารขณะนี้ยอดขายทะลุหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์จะนำเข้าวัดหาดมูลกระบือทั้งหมดสำหรับการออกร้านจำหน่ายข้าวเม่าพอกของวัดหาดมูลกระบือนั้นนะครับเดิมมีเฉพาะงานประเพณีแข่งเรือยาววัดหาดมูลกระบือจากนั้นได้รับการร้องขอจากสนามอื่นๆในจังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกให้ไปเปิดร้านจำหน่ายข้าวเม่าพอกจึงเป็นสิ่งที่เคียงคู่กันมาของงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของจังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ ชมกิจกรรมการออกร้านของส่วนราชการ ความบันเทิงครบครัน หกถึงสิบห้า ตุลาคมนี้พบกับงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ จังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินหน้าสร้างความสุขอย่างต่อเนื่องกับตลาดสี่มุมเมือง ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม อตกสุวรรณภูมิ ยกขบวนสินค้าเกษตรดีมีคุณภาพ ทั้งผักสด ผลไม้ อาหารแปรรูป ไม้ดอกไม้ประดับ อุปกรณ์ตกแต่งสวน มาให้ช็อปอย่างจุใจ ตระการตาไปกับกล้วยไม้หลากสีสัน พร้อมพบกับกิจกรรมสาธิตและฝึกอบรมทุกวัน สี่ถึงยี่สิบ กันยายนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ตลาดอตกสุวรรณภูมิ ผู้บริโภคสุขใจ เกษตรกรไทยยั่งยืน
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มน้ำมนต์คนสระกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ที่ตลาดสดเทศบาลหกร่วมใจอำเภอเมืองพิษณุโลกมีขโมยออกอาละวาดก่อเหตุลักเนื้อหมูเนื้อไก่ที่พ่อบ้านแม่บ้านไปซื้อที่ตลาดนะครับเกิดขึ้นหลายคนจนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตลาดทำให้ไม่มีคนมาซื้อของก็เลยวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้นะครับซึ่งพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเราไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับโฉมหน้าคนร้ายที่กำลังเดินดูลาดลาวว่ามีใครวางถุงหมูถุงไก่ไว้หน้ารถจักรยานยนต์บ้างนะครับตอนนี้เจอเป้าหมายแล้วมองซ้ายมองขวานะครับไม่เห็นใครก็เลยคว้าถุงเนื้อหมูนี่แหละครับที่อยู่หน้ารถจักรยานยนต์คันหนึ่งก่อนจะเดินไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่รออยู่นะครับระหว่างจะเดินไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นั้นนะครับเจ้าของก็เดินมาที่รถแต่ยังไม่รู้แต่เขาก็เอะใจอยู่บ้างนะครับพอคนร้ายขับรถออกไปได้แป๊บเดียวเจ้าของถุงก็รู้ตัวนะครับแต่ก็ตามไปไม่ทันแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยหมูที่คนร้ายขโมยไปได้ก็มีจำนวนสามกิโลกรัมทางด้านคุณเสน่ห์เนียมสลุดประธานตลาดร่วมใจก็บอกว่า ช่วงนี้มีพ่อบ้านแม่บ้านจำนวนมากนะครับที่มาจ่ายตลาดแล้ววางสินค้าไว้หน้ารถจักรยานยนต์ถูกขโมยโดยเฉพาะหมูไก่พืชผักต่างๆนะครับก่อนหน้านี้เคยหายไปแล้วรอบหนึ่งและมาเกิดขึ้นอีกซึ่งทางตลาดก็ประกาศให้ลูกค้าระมัดระวังอยู่ตลอดแต่คนร้ายก็ยังอาศัยทีเผลอก่อเหตุได้อีกครับ
โอ้บ่อยจังเลยแทบทุกวันเลยเนี่ย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเริ่มอยู่ประมาณเดือนเนี้ยฮะที่ว่าที่ชัดเจนหน่อยนะครับ
มาแจ้งเนี้ย อ่าเดือนนี้แหละครับ
ประมาณเดือนเนี้ย
เราก็
ประมาณเดือน
ประกาศแทบทุกวันนะ
ประกาศทุกวันนะ
บอกก็ขอให้ระมัดระวังตัวเอง
ส่วนมากก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วเมื่อเช้านี้เยอะไหม
เมื่อเช้าก็ดูรู้แล้วถุงมันขนาดเนี้ยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ประมาณประมาณสักสามโลหรืออะไรเงี้ย
แม่เขาไว้บนสำล้อไง ตรงหน้าตลาดร่วมแต่อาคารนู้นนะนะ มันแม่เขาบอกมันเอาไปหมดเลยบนสำล้อกี่หวีก็ไม่รู้กล้วยหอม
อันนี้ก็โดนถูกกันเยอะไหม
โอ้ยเห็นเขาพูดกันว่าโดนเยอะ
ไปดูโฉมหน้าคนร้ายกันอีกทีนะครับนี่นะครับจำไว้ให้ดีนะครับใครที่พบเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็อยากให้ตำรวจติดตามหาตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกครับ พ่อค้าพ่อบ้านแม่บ้านเองนะครับก็ควรที่จะนำคนในครอบครัวไปจับจ่ายซื้อของด้วยเพื่อที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลของที่ซื้อมานั่นเองนะครับ ช่วงนี้เราไปพบกับคุณพี่ตำรวจน้ำใจงามที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับเขานำผลไม้จากสวนและน้ำสมุนไพรทำเองมาวางไว้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการที่สภ.คำม่วงทำมานานกว่าสามปีแล้วครับ นี่แหละครับโฉมหน้าของคุณตำรวจใจงามร้อยตำรวจตรีวีรพลมงคลรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ทุกวันก็จะนำเอาผลไม้และน้ำสมุนไพรมาตั้งไว้ที่โรงพักคำม่วงเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการได้กินได้ดื่มฟรีกันเลยทีเดียวนะครับร้อยตำรวจตรีวีรพลบอกถึงความคิดที่ทำอย่างนี้เริ่มจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายว่าต้องการให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่ให้เกิดความประทับใจและพึงพอใจในการมาติดต่อราชการประกอบกับที่บ้านของท่านก็มีสวนมีไร่นะครับตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงคือปลูกกล้วยมะม่วงหมากเม่าและมะนาวโห่นะครับก็เลยนำมาที่โรงพักแต่ถ้าผลไม้ออกไม่ทันก็จะไปซื้อที่ตลาดส่วนน้ำสมุนไพรบ้านท่านก็ทำเองนะครับก็เอามาแรกๆมีคนถามท่านตรงๆเหมือนกันว่านำมาขายหรือไม่ท่านก็ได้บอกไปไม่ใช่นะครับเอามาให้กินฟรี ทำแบบนี้ติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา สาม ปีแล้วนะครับ ประชาชนรวมถึงข้าราชการที่มาติดต่อก็ต่างชอบใจกันใหญ่เลย ขณะที่พันตำรวจเอกวัฒนาเกษรมาลาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคำม่วง ก็ชื่นชมร้อยตำรวจตรีวีรพลนะครับในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาและบอกว่าตำรวจทุกคนพร้อมที่จะทำงานกับประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมสภ.คำม่วงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเมื่อประมาณ สามสิบแปด ปีก่อนนะครับ ซึ่งทางโรงพักก็ยังคงมีพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งที่ท่านเสด็จตั้งไว้เป็นที่ระลึกและเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมสหกรณ์ไทยช่วยคนไทยลดค่าครองชีพรวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพจากกลุ่มสมาชิกนำมาวางจำหน่ายในราคาพิเศษให้แก่ประชาชนที่บริเวณสนามหน้ากองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรีลำปางตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองมีสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพมาจำหน่ายตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกางานจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเทพรัตนากรเจ้าคณะจังหวัดประธานฝ่ายสงฆ์และนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานฝ่ายคฤหัสถ์มอบข้าวสารจำนวนกว่า สองหมื่นห้าพัน ถุงให้แก่โรงเรียนวัดและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกว่า ห้าร้อยยี่สิบ แห่งเพื่อสมทบโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม ระดมเครื่องจักรกลหนักพร้อมกำลังพลเร่งขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำบ้านทรายทองหมู่ที่ ห้า ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬที่ตื้นเขินมานานหลายสิบปีแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากและแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากให้มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีตามโครงการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ ที่หน้าเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดซ้อมแผนเผชิญเหตุชิงตัวผู้ต้องขังโดยจำลองสถานการณ์ขณะที่รถยนต์ควบคุมผู้ต้องขังกลับจากศาลหนึ่งในผู้ต้องขังที่ถูกควบคุมตัวมาเป็นบุคคลสำคัญและมีกลุ่มคนร้ายขับรถยนต์มาขวางหน้ารถควบคุมผู้ต้องขังก่อนเข้าประตูเรือนจำเพื่อชิงตัวผู้ต้องขังและมีการต่อสู้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถูกประสานขอความร่วมมือเข้าระงับเหตุโดยคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตสามคนบาดเจ็บหนึ่งคนควบคุมตัวได้หนึ่งคนก่อนจู่โจมช่วยเหลือผู้ต้องขังไว้ได้อย่างปลอดภัย
คุณผู้ชมครับที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับขึ้นชื่อเรื่องของผ้าทอมือนะครับ ที่มีชื่อเสียงทั้งเสื้อผ้าของใช้ในบ้านของที่ระลึกที่มีการพัฒนารูปแบบสีสันและลวดลายให้มีความทันสมัยราคาถูกส่งออกทั้งในและต่างประเทศด้วยครับติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
บ้านดอนหลวงตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเป็นหมู่บ้านที่ผลิตงานหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือรายใหญ่อันเลื่องชื่ออยู่คู่วิถีชีวิตของชุมชนชาวยองมาตั้งแต่ดั้งเดิมและเป็นแหล่งรวมหัตถกรรมผ้าทอของดีของชุมชนที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายสืบทอดกันมาจนเป็นที่กล่าวขาน จุดเด่นของผ้าฝ้ายบ้านดอนหลวงคือการทอแบบโบราณเน้นลายสี่ตะกอและหกตะกอช่วยให้เนื้อผ้านุ่มและเหนียว ปัจจุบันการทอผ้าฝ้ายของชาวบ้านดอนหลวงมีการพัฒนารูปแบบสีสันและลวดลายให้มีความทันสมัยกลายเป็นสินค้าหัตถกรรมจากผ้าฝ้ายหลากหลายรูปแบบอาทิเช่นเสื้อผ้าผ้าคลุมไหล่ปลอกหมอนผ้าม่านผ้าปูโต๊ะผ้าปูเตียงของใช้ในบ้านของที่ระลึกจำหน่ายในชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจำนวนมากทั้งในและต่างประเทศสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชุมชนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเองไว้โดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองคงไว้บ้านเรือนทรงโบราณผสมผสานกับการตกแต่งสมัยใหม่สะอาดความสวยงามในชุมชนทำให้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บ้านดอนหลวงได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว โอท็อป Village Champion แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของกรมการพัฒนาชุมชนในการให้ชุมชนรวมพลังความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนให้มีคุณค่าสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน หากมาเที่ยวลำพูนต้องมาเลือกซื้อผ้าฝ้ายทอมือคุณภาพดีราคาประหยัดไว้ใช้หรือว่าเป็นของฝากและชมบ้านโบราณของชาวไทยยองที่บ้านดอนหลวงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ และวันนี้เราจะลากันด้วยการแสดงท่าร่ายรำที่สวยงามในงานแถลงข่าวการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่สนามหลับน้ำเปล่าครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ